ฉันอยากให้เธอใช้ไม่ใช่อยากให้เธอซื้อ นะต้องบอกอย่างนี้เลยนะนะคะ บริษัทมั่นคงไหมอันนี้ไม่ต้องพูดมันอยู่มาตั้งสิบเก้าปีแล้วเนาะนะคะฉันไม่เคยขายของเธอไม่ต้องขายของหรอกเธอแค่เล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีให้คนฟังงานยุ่งอุ่ยไม่เป็นไร Giffarine เป็นอะไรที่ใช้เวลาน้อยที่สุด เป็นผู้ชายจะทำได้ไหมเครื่องสำอางบอก Giffarine เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอีกนะ จริงไหมคะไม่ใช่ดูในห้องนี้สิแต่จะเป็นผู้ชายจริงๆกี่คนหมอไม่ทราบนะคะ อย่านำเสนอสินค้าผิดกลุ่มเป้าหมายอย่ารู้สินค้าแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะดูนะคะคนที่จะเปิดใจคนได้ดีคือเก่งสินค้าความรู้ดีฟังเป็นช่างสังเกตและที่สำคัญนะคะเป็นคนสร้างบรรยากาศในการสนทนาได้ดีบรรยากาศในการสนทนามันมาจากหน้าตาเรารอยยิ้มเราพูดไปยิ้มไปได้ไหมคะ คนเราเกิดมาไม่ต้องสวยไม่ต้องหล่อหรอกดูสะอาดสะอ้านดูแลตัวเองแต่งหน้าแต่งตาบุคลิกทรงผมให้ดีแล้วแล้วมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมั่นใจและดูจริงใจพอแล้วนะ ดีกว่าหล่อแล้วเก๊กนะดีกว่าสวยแล้วเก๊กนะจริงเปล่าคะนะคะสร้างบรรยากาศให้ดีนะคะ การฝึกงานเรื่องแชร์ประสบการณ์ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะพวกเราชอบจับ downline ใหม่ขึ้นไปแชร์ประสบการณ์ <coughs> หมอห่วงว่าเขาจะไปไม่ไหว ถ้าเขายังใหม่เกินไปคนที่จะขึ้นไปพูดบนเวทีได้ต้องมีความสำเร็จระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าจะขึ้นไปแชร์เนี่ยหมออยากให้พูดเรื่องจริง เรื่องที่เป็นธรรมชาติ กระชับไม่วกวน ชวนติดตามและกระตุ้นคนฟังนะคะส่วนใหญ่แล้วให้ฝึกจากกลุ่มเล็กๆก่อน สี่ห้า คนแล้วค่อยเริ่มเป็นกลุ่มใหญ่ส่วนเรื่อง motivate หมอไม่พูดละไม่เหมาะกับคนใหม่ค่ะเหมาะกับคนที่เก่งแล้วนะคะการสาธิตสินค้าก็ขอให้สาธิตแบบถูกต้องนะคะอย่าเอาไอ้นั่นไอ้นี่มาทำปฏิกิริยาเคมีแล้วมันไม่จริงถ้าไปเจอคนรู้จริงเขาจะว่าเราได้นะคะสิ่งที่สาธิตได้เช่น ผงซักฟอกมันสาธิตได้ว่ามันหายไปจริงครีมล้างหน้าดูว่า พี เอช มันเป็นเอ่อเหมือนกับผิวหน้าเราจริงไอ้อย่างเงี้ยคือการสาธิตที่ดีได้นะคะสาธิตเครื่องกรองน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ อย่าลืมนะคะฝึกความเคยชินให้คนของเรามาร่วมประชุมคนไทยเนี่ยถ้าบอกว่าประชุมจะกลัวถ้าบอกว่ามาฟังคนเขาเล่าเรื่องให้ฟังอาจจะดีขึ้นนะคะฝึกที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมแม้จะไม่มีประโยชน์ส่วนตัวสอนนะคะของอย่างเงี้ยพ่อแม่ยังต้องสอนลูกเลย upline ก็ต้องสอน downline ด้วยนะคะหมอสอนเสมอในห้องดาวดวงใหม่ว่าถ้าเราเป็นคนมีน้ำใจเจอใครก็ช่วยใครไปเรื่อยๆไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนสิ่งดีๆจะตามมาเองค่ะคนก็จะไว้ใจเราคนก็จะมองเราเป็นคนดีพอเขาไว้ใจเราแล้วมองเราเป็นคนดีเราจะเล่าอะไรเขาจะเชื่อนะคะตรงนี้สำคัญนะคะ ฝึกความอดทนต่อความยากลำบาก ทนต่อสถานการณ์ที่สร้างความเครียด ฮัลโหลได้ยินไหมคะ คนจะเก่งไม่ผ่านความเครียดไม่มี คนจะเป็น Diamond Grand เจอมาสารพัดจริงไหม หมอเองหมอก็เจอมาสารพัดนึกนะคะ แต่ตอนนี้หมอนิ่งพอที่จะเจออะไรก็ทนได้นะ ไม่เป็นไรทนได้หมดนะคะ สีทนได้นะคะ ฝึกความขยันสม่ำเสมอต่องานหนัก และไม่อ่อนแอง่ายๆนะคะ ปัญหาของคนไทยอ่ะจริงๆแล้วเราบอบบางกว่าพม่า เราบอบบางกว่าคนเวียดนามจริงๆนะคะ แต่จริงๆเราฉลาด เราไม่ได้แพ้เขาเรื่องสมอง เราแพ้เรื่องความไม่อึดนะคะ แต่ถ้าจะรวยบางทีมันต้องอึดนะอ่ะจบละ หมอจะมีเรื่องเล่าให้ฟังอันนี้นิดนึงไหวไหมคะ ขอสิบนาทีเนาะ <coughs> อันนี้คุณอาจารย์ตั้มภูริศส่งมาให้ แต่หมออ่านแล้วดีค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องมีมดอยู่เก้าสายพันธุ์ มด A N T N มด แล้วตอนนี้เราเรียนใช่ไหมจำได้ไหมภาษาอังกฤษ A N T มีมดเก้าสายพันธุ์ในสมองเรานะคะ A N T A Autonomic Negative Thoughts นะคะ หมายความว่าการคิดลบค่ะ มีมดเก้าตัวเป็นมดคิดลบในสมองเราต้องเอาออกค่ะ เขาบอกว่าปกติตั้งแต่มนุษย์ยุคหินแล้ว การคิดลบเนี่ยช่วยให้มนุษยชาติยังคงอยู่ คือไม่ประมาทและมีความระมัดระวัง คนเราจะคิดลบเพื่อความอยู่รอด เช่น ตอนเป็นมนุษย์ถ้ำ พอเราเห็นพุ่มไม้ไหวๆไหวๆมนุษย์ถ้ำจะคิดลบก่อนเลยว่าข้างหลังนั้นอาจจะเป็นเสือ ที่จะมาทำลายเรา เพราะฉะนั้นมนุษย์ถ้ำจะระวังระวัยมากไม่ประมาท เราจึงรอด เขาเขาไม่คิดบวกหรอกว่าข้างหลังนั้นอาจจะเป็นกระต่ายก็ได้ที่จะไปดูเล่นจริงไหมคะ แล้ววิ่งไปทะเลอะทะล่าก็ถูกเสือจับกิน ดังนั้นความคิดลบทำให้เราอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ปัจจุบันนี้ แต่ปัจจุบันนี้เสือทั้งหลายได้ถูกจับไปไว้ในกรงหมดแล้ว โอกาสที่เราจะเจอเสือจริงๆน้อยมาก แต่สมองของเรายังเป็นแบบที่มนุษย์ถ้ำคิด คือคิดลบตลอดเวลา การคิดลบตลอดเวลาทำให้คนปัจจุบันนี้มีความทุกข์ค่ะ การคิดลบแบบนี้ มดตัวที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเราก็คือ Autonomic Negative Thoughts A N T S ซึ่งหมายถึงการที่เป็นคนคิดลบโดยอัตโนมัติ Autonomic คือก็รู้อยู่แล้ว Auto นะนะคะ อัตโนมัตินะคะ Negative คือลบ Thoughts คือคิด คิดลบอัตโนมัตินะคะ ดรแดเนียลเนี่ยค่ะที่เป็นจิตแพทย์ชื่อดังของอเมริกากล่าวว่าในสมองเรามีมดอยู่เก้าสายพันธุ์ที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ ถ้าเรามาดูนะคะว่ามดของท่านมีตัวไหนบ้างค่ะ มดตัวที่หนึ่งมันชื่อสายพันธุ์เสมอและไม่เคยค่ะ always and never มนุษย์มดสายพันธุ์นี้มีมากที่สุด เช่น เคยคิดไหมที่ท่านชอบคิดว่าเขาไม่เคยฟังฉันเลยอ่ะ เคยไหม ฉันผิดพลาดเสมอ ฉันมันโง่ หรือแฟนฉันเนี่ยมันไม่เคยพูดดีกับฉันเลย มันขึ้นเสียงกับฉันทุกครั้ง จริงไหม มีไหม ตลอดเวลามดตัวนี้ท่อง ประจำเสมอไม่เคย จริงๆแล้วเหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก แต่สมองมันคิดแบบเหมารวม จริงๆแฟนเราก็ทำเขาก็ฟังเราบ้างเนาะ ตัวเราเองก็ทำผิดบ้างถูกบ้าง เขาก็ไม่ได้ขึ้นเสียงกับเราทุกครั้ง จริงหรือเปล่าคะ จริงเปล่าคะ จริงไหมอ่าสองสายพันธุ์ที่สองเมินสิ่งดีดูสิ่งลบ มดสายพันธุ์นี้ทำให้เรามองแต่เฉพาะด้านลบ เช่น ฮะ สวยจังเลย ล้างรถทีไรฝนตกทุกที เคยไหม จริงๆแล้วล้างสิบครั้งมันตกหนเดียวเอง ก็หมอบอกทุกที ทุกที เพราะว่าหัวเราอ่ะมันไปด้านลบ เซ็งจังเลย downline เราพูดทีไรไม่ฟังสักที ความจริงก็ฟังมาตลอด เพิ่งจะไม่ฟังอยู่เรื่องเดียวนี่แหละ จริงไหมสามสายพันธุ์หมอดูซาดิส มดสายพันธุ์นี้ร้ายกาจมาก เป็นตัวกำหนดชีวิตเราค่ะ เช่น เราจะคิดว่า เดี๋ยวตอนที่เราขึ้นไปพูดบนเวที ฉันตายแน่ คนคงหัวเราะเยาะฉันแน่เลย จริงไหม ฉันไม่รอดแน่ การคิดแบบนี้ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น มือสั่น ขาสั่น เสียงสั่น และลืมบท และคนก็หัวเราะจริงๆ จริงไหมคะ คิดไปก่อนไง มดซาดิสไง หมอดูซาดิสคือพยากรณ์ล่วงหน้าไว้เลย ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ เป็นป่ะ หรือว่ามีมาสามตัวมีทุกตัวเลยหัวหนูคะ มีไหม มีบ้างไหมคะมด มีอ่ะมดตัวที่สี่สายพันธุ์อ่านใจไปเรื่อยเปื่อย my reading นะคะ มดสายพันธุ์นี้ชอบเดาใจ คิดไปเองในแง่ลบ เช่น เห็นคนก็จับกลุ่มคุยกัน ก็ดันเดาเอง คนพวกนั้นกำลังนินทาฉันแน่ๆเลย มันต้องพูดถึงฉันแน่ดูตามมองที่ฉันนะคะ ในภาพรวมในที่ประชุมก็คิดว่าหัวหน้ากำลังหมายถึงเราแน่เลย ซึ่งเกือบทั้งหมดคิดไปเอง มดตัวที่ห้าสายพันธุ์รู้สึกแต่ไม่นึกคิด มนุษย์พันมดพันธุ์นี้ทำให้เราเป็นคนที่มีความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆในแง่ลบ เช่น ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นส่วนเกินของเครือข่าย ไม่มีใครสนใจเลย ฉันรู้สึกว่าใครๆก็ไม่รักฉัน รู้สึก รู้สึก รู้สึกไปเองนะคะ ซึ่งแท้จริงแล้วคิดไปเอง มันไม่ใช่ความรู้สึกที่แท้จริงที่คนอื่นมีต่อตัวเรา มีไหมมดพันธุ์นี้ ทำไมมีกันหมดทุกตัวเลยอะ พันธุ์ที่หก สายพันธุ์ <laughs> อันนี้ก็มีมั้ง หมกมุ่นอยู่กับอดีต guilty of beating มดสายพันธุ์นี้ทำให้เราชอบย้อนคิดถึงอดีต เช่น ติดคำพูดว่า ถ้าเพียงแต่ตอนนั้น เราไม่ตัดสินใจผิด ชีวิตคงไม่เป็นแบบนี้ ถ้าตอนนั้นหนูไม่เลือกไอ้นี่ไม่แต่งงานไอ้นี่หนูคงแต่งงานกับคนนั้นไปแล้วอ่ะ แล้วนี่มีลูกกันห้าคนแล้วยังไงล่ะ มาคิดอะไรกันตอนนี้จริงป่ะคะ เออนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีอย่างเงี้ย ไม่น่าเลย ฉันไม่น่าพูดกับพ่อแม่อย่างนั้นเลย จริงๆแล้วประโยคนี้ดีมากนะคะ ถ่ายรูปได้ถ่ายไปเลยค่ะนะคะ จริงๆแล้วไม่ควรเอาอดีตเป็นห้องขังชีวิตเรา แต่ควรใช้อดีตเป็นห้องเรียนที่เราจะไม่ทำเช่นนั้นอีก หลายคนในห้องนี้เอาอดีตเป็นห้องขัง ขังตัวเราเองให้วนเวียนอยู่กับเรื่องที่เราเสียใจซ้ำซากไม่หลุดสักที แทนที่จะใช้มันเป็นห้องเรียนว่ามันเจอแบบนั้นนะมันผิด วันหนึ่งข้างหน้าเราไม่ทำแบบนั้นอีก ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ถ้าอย่าอย่าทำให้มันเป็นห้องขัง ทำให้มันเป็นห้องเรียนนะคะ คนเราเกิดมาไม่มีใครทำอะไรถูกตลอดชีวิตหรอก ทุกคนเคยทำผิดมาแล้วทั้งนั้น ถ้าวันนี้ท่านไม่ให้อภัยตัวเอง ถ้าวันนี้ท่านไม่ยกโทษให้ตัวเอง และใครจะยกโทษให้ท่านล่ะคะ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแย่ๆที่เราเคยทำช่างมัน มันก็แย่กันมาทั้งนั้นแหละ จริงไหมนะคะ แต่ตอนนี้ชีวิตเรามันต้องไม่แย่ สิ่งที่เราคิดมันต้องถูก ที่ผ่านมามันจะคิดผิดช่างมัน มันจะล้มเหลวช่างมัน ต่อไปนี้มันต้องถูกละนะคะ มันคิดแบบนี้ให้ได้นะคะ เจ็ด ตัวที่เจ็ด ตราหน้าแล้วด่าให้ยับ มดพวกนี้ชอบตราหน้าคนอื่น เช่น ไอ้พวกรากหญ้าคิดไม่เป็น ไอ้พวกคนจีนเสียงดังขากถุย ไอ้พวกเด็กเจนวายหัวดื้อ คือแบบเหมารวมอ่ะ ต้องเป็นอย่างที่ฉันคิดเนี่ย ทั้งทั้งที่ความจริงแล้ว มีคนรากหญ้ามากมาย ที่สมองอาจจะดีกว่าคนจบปริญญาเอกนะจะบอกให้ จริงไหมคะ เพียงแต่เขาไม่ได้เรียนเท่านั้น คุณไปดูถูกเขาก่อนแล้ว มีคนจีนมากมายที่เขาเรียบร้อยอ่ะ ไม่ได้ขากถุยหกห้าเสมอ จริงไหม แต่คุณเห็นเขาเป็นคนจีนคุณเหมารวมเข้าไปแล้ว มีเด็กเจน วาย ที่น่ารักและเคารพผู้ใหญ่เยอะแยะ คุณเห็นเด็กไม่ดีสองสามคน คุณไปเหมาว่าเขาเป็นอย่างนั้นทั้งรุ่น จริงไหมคะ นะคะ ตราหน้าแล้วด่ายับไอ้พวกนี้นะคะ มดพวกนี้ต้องเอาออกไปนะคะ มดตัวที่แปด เพราะ <laughs> สายพันธุ์ เพราะฉันขันตะวันจึงขึ้น มดพันนี้มาจากนิทานเรื่องหนึ่ง ที่มีไก่ตัวหนึ่ง มันลุกไปขันทุกเช้า เอ็กอีเอ็กเอ็ก เอ็กอีเอ็กเอ็ก มาวันหนึ่งพ่อไก่ตัวเนี้ยมันไปขันทุกเช้าเลยนะ มันป่วยหนัก ลูกๆก็บอกพ่อไก่ว่า พ่อ วันนี้พ่อไม่ต้องออกไปขันหรอก เพราะว่าพ่อป่วย ไอ้ไก่ตัวนี้ก็บอกว่าไม่ได้หรอก เพราะพ่อขันตะวันจึงขึ้น ถ้าพ่อไม่ไปขันดวงอาทิตย์จะไม่ขึ้น และโลกจะแย่แน่นะคะ นี่เป็นการเข้าใจผิดหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองสำคัญเกินเหตุนะคะ เขาบอกว่ามนุษย์พันนี้หรือมดพันนี้อาจจะทำให้เราเป็นคนที่ดูเวอร์นะคะ โดยดูเวอร์เกินไปและอาจจะดูอ่อนน้อมน้อยไป และทำให้คนรักเราน้อยไปนะคะ เป็นต้น มดตัวที่เก้า สายพันธุ์ชื่อ คุณน่ะทำ เบลมคนอื่นนะคะ มดสายพันธุ์นี้น่ากลัวที่สุด เพราะจะทำให้เราคิดว่าที่ชีวิตเราเป็นแบบนี้ ก็เพราะคนนั้น เพราะคนนี้ เพราะพ่อแม่ เพราะหัวหน้า เพราะเพื่อน เพราะสังคมเป็นต้นเหตุ มนุษย์มดสายพันธุ์นี้ทำให้เราโทษคนอื่น โดยไม่หันกลับมาดูตัวเองค่ะ จริงไหมนะคะ การคิดแบบนี้เป็นการคิดแบบเหยื่อ คือคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อของการกระทำของคนอื่น มันทำให้เป็นคนที่ชีวิตไม่มีพลังค่ะ หมดพลังและไร้คุณค่า และยังจะไม่ยอมปรับปรุงตัว เพราะว่าโทษคนอื่นไง จริงไหม จริงไหมนะคะ ถ้าเราหันกลับมาดูตัวเราเอง เราจะแก้ปัญหาได้ถูกจุด แต่ถ้าเราโทษคนอื่น เราจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเป็นเพราะคนอื่นไปหมด จริงไหมนะคะ ตรงนั้นนะคะ เขาเลยบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเคยคิดลบหรือมีความทุกข์ แปลว่าเรากำลังปล่อยให้มีมดตัวใดตัวหนึ่งอาละวาดในสมองเราแล้ว รู้แล้วก็รีบกำจัดมดตัวร้าย เพื่อที่ชีวิตจะมีพลังและมีความสุขเพื่อตัวเราเองและเพื่อคนที่เรารักค่ะนะคะ หมอเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ เพราะหมอคิดว่ามันจริง ถ้าวันนี้ใครมีมดอยู่ สองสาม ตัว ทำยังไงกับมันดี หยิบมันอัญเชิญออกไปจากหัวเรา ทำให้สมองของเรานิ่ง มั่นคง เชื่อมั่นในตัวเอง เคารพในตัวเอง เคารพในคนอื่น เคารพในปัญหา เคารพในการเรียนรู้ แล้วท่านจะเก่งเองนะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ